อร่อยเท่าที่ของคุณเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ห้อยคอค่ะ ไม่ห้อยก็ได้นะคะ เออห้อยดีกว่าค่ะ ดูน่าโอ้โหสวยมาก เหมือนสงกรานต์เลย <laughs> โอเคครับ เชิญด้านในเลยนะครับ ค่ะ คุณสามารถสอนเด็กๆได้ตามใจเลยนะ ขอบคุณค่ะ แล้วนี่คือเด็กสี่คนที่น้ำฟ้าจะต้องมาสอนเด็กคนแรกสีน้ำตาล ผมสีน้ำตาล ชื่อว่ามะนาว เด็กคนที่สองผมสีดำ ชื่อว่าไมค์คนที่สามผมแดง ชื่อว่าคอปเปอร์ คนที่สี่ผมน้ำตาล ไม่ใช่ผมน้ำตาล ผมสีอะไรอะสีไข่ มีชื่อว่า เฟรม สี่คนนี้ได้รับทุนการศึกษาเรียนฟรีจากเรียนฟรีประมาณ1เดือนที่ครูน้ำจะมาสอนนั่นเอง ผมคอปเปอร์และไม้ชอบแกล้งสองคนนี้มากๆ เพราะอะไรไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณครู คุณครูใช่ครูที่จะมาสอนใช่ไหมคะ เออใช่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อสำหรับคุณครูเลยนะคะ สามารถเลือกดูได้เลย แต่อันสุดท้ายเป็นของเด็กนะ โอเคค่ะ ให้ฉันช่วยดูได้นะคะ เอองั้นดูด้วยกันเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ว้าว กระเป๋าอันนี้ดูใหญ่ๆดีนะ ฉันเอากระเป๋าอันนี้หนึ่งละกัน อู้สวยมากเลยนะคะ โหหมู่บ้านคุณบริการดีกว่าหมู่บ้านอื่นอีก <laughs> พอดีหมู่บ้านเราเป็นคนขี้เกรงใจอะค่ะ อ๋ออย่างนี้เอง ขี้เกรงใจแบบน่ารักดีนะคะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันใส่สองตัวนี้ละกัน โอ้ดูเข้ามากๆเลยนะคะ <laughs> อุ๊ย จึ๊บ เดี๋ยวฉัน เอาเก็บก่อน งั้นเดี๋ยวฉันเอาของฝากเด็กที่จะให้เด็กๆเก็บในนี้ละกัน โอเคค่ะ งั้นเอากระเป๋ามาฝากไว้ที่เราก่อนนะ ใช่ค่ะ โอเค เออเด็กๆอยู่ทางด้านในเลยนะคะ โอเคค่ะ โห หมู่บ้านที่นี่ ดีเหมือนกันนะเนี่ย ปกติฉันอะไปสอนหมู่บ้านที่อื่น ไม่เคยมีของให้อะไรอย่างนี้เลย โหหมู่บ้านนี้ดีมากๆเลย แต่ว่าเด็กๆนี่สิ หมู่บ้านนี้ดีแล้วเด็กๆน่าจะดีด้วย โอ้นี่ไงเด็กๆ โอ้ คุณน้ำฟ้าใช่ไหมคะ โหดีใจจังเลยที่ได้เจอตัวจริง คุณน้ำฟ้าคือครูที่สอนดี ที่สุดอันดับหนึ่งในประเทศเลยใช่ไหมคะ ฮะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นก็ได้นะ น้ำฟ้ามาอยู่ตั้ง1 เดือน โหดีใจจัง นี่นะคะเด็กๆที่คุณครูน้ำฟ้าจะต้องมาสอน อ๋อเหรอคะ ทำไมเด็กๆสองคน ผมน้ำตาลกับผมไข่ดูเศร้าๆจังคะ เออ อันนี้ก็บอกไม่ได้มากนะคะ เพราะว่า ผมแดงกับผมดำชอบแกล้งอะค่ะ อ๋อเหรอคะ ใช่ค่ะ ระหว่างสอนก็ช่วยปรับปรุงนิสัยน้องๆด้วยนะคะ คือน้องๆนิสัยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ชอบแกล้งคนอื่นไปทั่ว เออโอเคค่ะ โอ้ โอ้ย นี่น่ะเหรอ ครูใหม่ โห หน้าตาก็ ดี ทำไมถึงเลือกมาสอนกับเราเนี่ย เออ ใช่ สงสัยต้องสอนดีแน่เลย ฉันไม่อยากให้ครูเขาสอนดีเลย ฉันไม่อยากเรียน โห เอาใหม่เอาใหม่ โห ครูหน้าตาดีมากๆเลย สงสัยต้องสอนสนุกมากแน่ๆเฮ้ยอยากเรียนแล้ว ว้าว ครูหน้าตาดีมาก สงสัยสนุก สอนต้องสอนสนุกแน่ๆเลย <laughs> ฮิฮิ สวัสดีจ้ะนักเรียน คุณครูชื่อน้ำฟ้านะจ๊ะ เดี๋ยวเราไป หาที่เรียนที่สนุกสนุกกันดีกว่าไหม งั้นถ้าเรียน ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะพาไปเรียน ตรงอื่นนะ เพราะว่าถ้าเรียนตรงนี้อย่างเดียวมันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลย หนูเรียนอย่างเงี้ย ทุกวันเลยหรือเปล่า ไม่ทุกวันหรอกก็เรียนเดือนเว้นเดือนนะคะ เพราะว่าคุณครูเขาก็จะวนเวียนมาตลอด อ๋อเหรอจ๊ะ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ ต้องเดินให้เมื่อยขาอีก เออ ใช่ น่าเบื่อมาก หูครูครับ แล้วถ้าเราเปลี่ยนที่บ่อยๆ มันจะไม่เมื่อยหรอครับ อ้ายงั้นถ้ากลัวเมื่อยกัน งั้นก็เรียนที่ที่นั้นที่ละ2 ชั่วโมง โอ้ ดีเหมือนกันนะครับ ใช่ใช่ค่ะ ดีเลยดีเลย วันนี้ครูก็มาสอนวันแรก ครูมีของมาแจกเด็กๆด้วยล่ะ คือ คนที่เรียกตัวครูมาน่ะ เขาบอกว่ามีนักเรียน4 คน ชาย2หญิง2ครูจึง นำของธรรมชาติธรรมชาติมาให้ เพราะว่าที่นี่มันเป็นธรรมชาติเยอะใช่ไหมล่ะ ดูสิสวยมากๆเลย กล้วย คือครูไม่ค่อยมีของของผู้ชายน่ะ ครูก็เลยหากล้วยมาให้ อันนี้กล้วยครูจะให้คนละ2แล้วกัน นี่นะ ชึบ ชึบ โอ้อร่อยมากๆเลยครับ โห ชีวิตนี้ผมไม่เคยกินกล้วยที่มาจากในเมืองเลยครับ แต่ผมเคยกินครั้งแรก อร่อยมาก บ้านพี่อยู่ในเมืองใช่ไหมครับ เออใช่จ้า บ้านพี่ บ้านครูสิ บ้านครูอยู่ในเมือง แล้วก็บ้านครูก็ปลูกต้นกล้วยด้วย ครูเลยนำมาฝากจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นกระโปรงที่ทำจากธรรมชาติก็คือกล้วยนั่นแหละ อู้สวยมากๆเลย หนูขอใส่เลยละกันนะ โอ้โห ดูเข้ากับหนูมากๆเลยจ้า ฮีฮี โอ้ย กระโปรงกล้วยอีก ไม่เข้ากับฉันเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ ครับ ส่วนกล้วยที่ครูเอามาสามารถกินกันได้หมดเลยนะ กินกันได้เรื่อยๆทั้งคาบเลย เย้ วันนี้เราก็จบกันแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเราจะเดินทางกันไป ตรง ริมคลองนะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ทำ <sighs> น่าเบื่อ น่าเบื่อมากเลย ป้าพักแล้ว ไปกินข้าวกันเถอะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปคิดวิธีแกล้ง พวกนั้นกัน ชื่ออะไรบ้างนะ ชื่อเฟรมกับมะนาวอ่ะ ฉันน่ะหมั่นไส้มันมากเลยตอนเรียนอ่ะ ถ้ามันเป็นเย่เย่อะไรก็ไม่รู้ ไป เราไปกินข้าวกันเถอะ โอเค โอเค เฮ้ย นี่เดี๋ยวเราสั่งข้าวไปให้พวกมันดีกว่า และจากนั้น เราก็ ใส่ให้มันเปรี้ยวๆเลย โอเค พี่คะขอส้มตำ2ค่ะอ๋อนี่จ้า ขอบคุณนะคะ จ้า ใส่มะนาว สงสัยหนูชอบกินเปรี้ยวแน่เลย ใช่ค่ะหนูชอบกินเปรี้ยวมาก งั้นเราเอา อันนี้ปลาทู ไปให้เรากินเองดีกว่า นี่ เฟรม มะนาว เราเอาข้าวมาให้น่ะ ฉันเห็นพวกเธอไม่ยอมไปกินกันสักที กลัวพวกเธอจะหิว โอ้ ขอบคุณนะ ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอชอบกินอะไรน่ะ ฉันก็เลยสั่งส้มตำมาให้ น่ากินมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะ ไม่เป็นไรจ้า <laughs> งั้นก็กินกินกันไปนะ เดี๋ยวครูอะนั่งรอ เดี๋ยวครูพักครูกินเมื่อเช้ามาเยอะมาก งามงาม อร่อยจริงๆด้วย งาม ฉันกินบ้างสิ มาทำไมกินของตัวเองด้วยดีกว่า กันดีกว่า อุ๊ฟ เออทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้เนี่ย เออ ใช่ จริงๆด้วย เปรี้ยวมากๆเลย อ้าว เปรี้ยวกันเหรอจ๊ะ เอ้ย สงสัยป้าเขาน่าจะตามเปรี้ยวเกินไป งั้นเดี๋ยว ครูไปเอาน้ำมาให้นะจ๊ะ ค่ะ นี่ไงน้ำมะพร้าว ขอน้ำมะพร้าว2แก้วนะคะ ได้เลยจ้า นี่น้ำนะจ๊ะ น้ำน่าจะช่วยแก้ได้อยู่แหละ โอ้ย ขอบคุณนะครับ โอ้ย ดีขึ้นเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป เรียนกันตรงริมคลองกันเถอะ ค่ะ เย้ มาถึงแล้วจ้ะ กิจกรรมที่คุณครูจะพามาเล่น ก็คือตอนเย็นนี้ครูจะให้ free time ไม่ใช่ free style free time นะจ๊ะ ก็คือนักเรียน ทั้งหมดนี่สามารถเล่นอะไรก็ได้ในนี้ที่ครูเตรียมให้นะ พอเลิกเรียนปุ๊บ ครูจะให้จุดพลุ นะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคจ้ะ งั้นมาเริ่มเรียน งั้นมาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ นี่มีชุดให้เปลี่ยนด้วยนะ เผื่อใครอยากเปลี่ยน โอเคค่ะ สอนมาทั้งวันเหนื่อยมากเลย นอนพักสักหน่อย อุ๊ย มีชุดเปลี่ยนด้วยเหรอ <laughs> นี่ เรามา นี่เธอ เรามาแก้ เฟรมกันไหม ฉันเห็นมันใส่กางเกงสั้นๆนานละ มันอยากเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอ่ะ ฉันเห็นชุดอันนี้พอดีเลย ดูเหมาะกับมันดีนะ สีฟ้า แล้วลองเอาไปให้มันใส่ไหม เออ เอาสิ เน่ เฟรม เฮ้ย เขาจะแกล้งกันนี่ เราก็ช่วยไม่ได้ด้วย ไม่งั้นเราจะโดนแกล้งอีกคน เออ รีบไปก่อนดีกว่า โห อุปกรณ์แต่งหน้าเหรอเนี่ย สวยจัง มีชุดให้เปลี่ยนด้วย สวยมาก นี่เฟรม นายจะต้องใส่ชุดพวกนี้ซะ ไม่งั้นฉันจะผลักนายลงน้ำ ฮะ ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชุดตัวนี้ ถ้านายไม่ใส่ นายก็ต้องไปว่ายน้ำ10 รอบ หรือว่าถ้านายใส่ นายก็ใส่จนจบ จนเลิกเรียน ผมไม่อยากใส่ชุดตัวนี้อะครับ ถ้านายไม่อยากใส่นายก็ไปว่ายน้ำสิ ไปตามพวกฉันมา ครับ เงียบๆด้วยล่ะ เดี๋ยวครูน้ำฟ้าได้ยิน ถ้าครูน้ำฟ้าได้ยินนะ ฉันจะเอาแกตายแน่ ชึบ โอะ ผมว่ายน้ำไม่เป็น เฟรมเคยโดนเด็กพวกนี้แกล้งจนเป็นแผลตรงแก้ม อ้าย ช่วยด้วย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ไม่ แล้วเฟรมมันจะไม่เป็นอะไรหรอ ดูสิ มันจะจมแล้วนะ อ้าย โอ๊ย นั่นเห็นไหม มันจมไปแล้วน่ะ เฮ้ย มีคนจมน้ำ ฉันต้องหา นี่ไง มีอันนี้พอดี งั้นเดี๋ยวฉันใส่นี้ไป ชุบ เฟรมขึ้นมาเลยนะ โอ้ ขอบคุณนะ ชุบ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าฉันไม่ได้เธอ ฉันคงไม่รอดแล้วแหละ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันบอกครูน้ำฟ้าให้ เอ้ย ถ้าพวกเธอบอกครูน้ำฟ้านะ ฉันอะจะผลักเธอลงไปอีกคน เอ้ย โอเค ฉันไม่บอกแล้ว <laughs> แต่ว่าเธอว่ายน้ำไปแล้ว ยังไงเธอก็ต้องโดนใส่ชุดนี้อยู่ดีแหละ เอ้ย โห ตลกมากๆเลยอะ อุ๊ย เด็กๆแกล้งกันอีกแล้วนี่ ฉันแอบดูหน่อยดีกว่าว่าเด็กๆจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง เฟรมตามเรามาเลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกนี้หรอก พวกนิสัยไม่ดี ฉันว่านะ ให้พวกมันน่ะใส่ชุดแบบเธอดีไหม ดูสิมันมีอีกชุดหนึ่งไม่ใช่หรอ หืม เออ เอาสิ เอาสิ ฉันไม่ชอบมันเหมือนกันแหละ ชอบแกล้งคนอื่นอยู่ได้ นี่พวกเธอ ใส่ชุดพวกนี้ซะ ถ้าไม่ใส่ ฉันน่ะจะไปบอก ฉันน่ะจะไปบอกพ่อแม่ของพวกเธอว่าพวกเธอแกล้งอะไรกับฉันไว้บ้าง <laughs> เอา ถ้าเธอกล้านะ เธอก็มาใส่สิ เธอก็เอามาใส่พวกฉันสิ <laughs> เออนี่เธอเอาชุดของฉันไปใส่ให้พวกมันเลยนะ โอเค ชุบชุบชุบ เฮ้ย นี่พวกเธอ ให้ฉันใส่ชุดผู้ชายอย่างนี้ได้ไง ดูซิสวยก็ไม่สวย ดูชุดก็เก่า หู ชุดที่ราคาแพงกว่าฉันนิดเดียวเอามาใส่สบายอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย จริง จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันขอลองใส่บ้างนะ หูจริงด้วยสิ ใส่สบายกว่าเรานิดเดียวเอง แต่ว่ากระโปรงของครูที่ครูให้มาใส่โคตรสบายเลย สบายกว่าอันนี้ด้วยซ้ำ โอ้ย แล้วของฉันอะไรเนี่ย ดูสิ <laughs> เก่งมากๆจ้า เก่งมากๆเลยนะจ๊ะ งั้นคลิปก็จบกันเพียงแค่นี้ก็พอนะ โรงเรียนไหนอยากให้ครูไปสอนไหม โรงเรียนไหนอยากให้ครูไปสอนอีก เม้นมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมั่ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ อ้าว